ในตอนที่แล้วเราได้ แสดงไปแล้วว่า เมื่อเราคำนวณแรงแผ่นดินไหวด้วย วิธีแรงสถิตเทียบเท่าหรือว่าวิธี response spectrum แบบปกติที่ไม่ได้ ใช้ modified spectrum เนี่ยแรงแผ่นดินไหวมันก็จะต่ำนะค่าแรงแผ่นดินไหวที่คำนวณได้เนี่ยจะต่ำในขณะที่ถ้าเราเทียบกับแผ่นดินไหวที่เกิดที่ผ่านมาเมื่อที่ 28 มีนาเนี่ยจะสังเกตว่าแรงมันสูงกว่า เส้นสีเทา นะครับซึ่ง การที่จะ drop การที่จะเอาเส้นสีเทาเป็น Fuse เพื่อ ล็อกไม่ให้ โครงสร้างเกิดแรงเฉือนเกินเส้นสีเทาเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยการที่โครงสร้างต้องเกิด inelastic นะหรือเกิดการยิวในเหล็กเสริม นะครับหรือซึ่งก็คือจะเกิดความเสียหายในพวกโครงสร้างปล่องลิฟต์ปล่องบันไดนะครับ มันถึงจะเป็น Fuse แล้วก็ล็อกจำกัดไม่ให้แรงเฉือนมันเกินเส้นสีเทาได้แต่ถ้าจะจากที่เราเห็นเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาจะพบว่าโครงสร้างอาคารสูงส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดความเสียหายที่ปล่องลิฟต์ปล่องบันได มันก็หมายความว่า โครงสร้างที่จะเกิด inelastic เพื่อล็อกเป็น Fuse ให้จำกัดที่เส้นสีเทาเนี่ยมันไม่เกิดนะครับมันก็โครงสร้างมันก็เลยเป็น elastic ไปเรื่อยๆจนเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าแรงเฉือนที่เข้าโครงสร้างอาคารสูงเมื่อวันที่ 28 มีนาเนี่ย จริงๆเป็นแรงเฉือนจาก elastic นะครับแล้วก็ตึกไหนที่คำนวณแรงออกแบบแล้วด้วยแรงแผ่นดินไหวตามเส้นสีเทาเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าแท้ที่จริงแล้วตึกนั้นรับแรงเฉือนได้เกิดจากแรงเฉือนที่เกิดจาก แรงลมนะครับ นะก็อาคารที่ออกแบบรับแรงลมไว้นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะคิดต่อไปว่าถ้างั้นโอเคในเมื่อกำลังแรงรับแรงเฉือนของที่ออกแบบรับแรงลมเนี่ยมันสูงกว่า กำลังรับแรงเฉือน ที่ต้องการจากแผ่นดินไหวได้ถ้างั้นก็เอาแรงเฉือนของแรงลมเป็น Fuse ตัวใหม่เลยได้ไหม นะครับเป็น Fuse ตัวใหม่เลยได้ไหมก็คือสมมุติว่า เป็น Fuse ตัวใหม่เลยนะครับเป็น Fuse ตัวใหม่เลยอย่างนี้ได้ไหม นะครับได้ไหมเพื่อที่จะป้องจะได้ว่าถ้าอีกหน่อยถ้าแรงเฉือนสูงๆมาสมมุติว่า แผ่นดินไหวตามเส้นสีเหลืองนี่มาเนี่ย พอมาเจอกับ โครงสร้างที่ออกแบบรับแรงด้านข้างด้วยแรงลมไว้บล็อกไว้เนี่ยแล้วก็ให้เป็น Fuse นะฮะ Fuse ก็คือให้เฉือน แล้วก็ inelastic เลยเมื่อถ้าแรงเฉือนเกินกว่าค่าเส้นสีแดงนี้ก็ให้เกิด inelastic เพื่อ จำกัดแรงเฉือนไม่ให้เกินนี้ ได้ไหมนะฮะถ้าออกแบบแล้วแรงลมนะครับ ลองมาดูหน้าต่อไปนะครับ รูปซ้ายมือนี้เป็นพอดกราฟนะฮะแรงเฉือนในอาคารสูงนะครับเป็นตัวอย่างเอามาให้ดูเป็นตุ๊กตานะครับ แต่เทรนมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้แหละนะฮะอันนี้เป็นตุ๊กตาก็จริงนะแต่อาคารไม่เหมือนกันหรอกแต่ละอาคารไม่เหมือนกันแต่ว่า เทรนมันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยคือ สมมติเราแบบอาคารสูงด้วยแรงลมนะเส้นสีเขียว เส้นสีเขียวเราแบบรับแรงลม นะแต่พอเราคำนวณแรงแผ่นดินไหวจาก แรงสูตรแรงสถิตเทียบเท่าหรือ สูตร response spectrum analysis แบบที่ไม่ modify เนี่ยอย่างเช่นเราใช้ r เท่ากับ5นะบวกลบนะแถวๆนี้นะ มันก็จะได้เส้นสีเหลืองอย่างเงี้ย นะแล้วมันก็ต่ำกว่าเส้นสีเขียวต่ำกว่าแรงลมอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปแล้ว นะครับ นะฮะทีนี้ถามว่าโอเคถ้างั้น ในเมื่อ แรงเฉือนมันเมื่อวันที่28มากกว่าสีเหลืองแต่ โครงสร้างไม่ยิว ก็ฉันก็ให้มันยิวที่สีเขียวแทนได้ไหมคือถ้าอีกหน่อยมี แผ่นดินไหวแรงๆเนี่ย ก็ให้โครงสร้างยิวแต่ว่าแรงเฉือนมันให้มันล็อกไว้ที่สีเขียวนี้ไม่ให้เกินนี้ได้ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นได้หรือไม่ได้ให้ดูเส้นสีม่วง นะครับเส้นสีม่วงนี้ก็คือ แรงเฉือนที่เกิดจาก การคำนวณด้วยวิธี nonlinear response history analysis โดยใช้ conditional mean spectrum นะครับ ที่ DBE ซึ่งก็จะได้เส้นสีม่วงออกมานะครับในขณะที่ถ้าเราเทียบกับเส้นสีแดงคำนวณโดยใช้ modified response spectrum นะครับ ไอ้เส้นสีแดง นะ สังเกตว่าบางจุดเนี่ยมีเส้นสีแดงมาสูงกว่าเส้นสีม่วงสาเหตุเนี่ยง่ายๆเพราะว่า วิธี modified response spectrum เนี่ยผมกลับมานิดนึง วิธี modified response spectrum เนี่ยมันจะใช้ spectrum ที่เป็น เขาเรียก uniform spectrum คือ อย่างสมมติว่าเราใช้เส้น DBE เนี่ย uniform spectrum ก็คือตลอดเส้น DBE ตลอดเส้นสีเหลืองเนี่ย ในทุกๆคาบนะฮะทุกๆคาบ ทุกๆ period เนี่ยนะครับทุกๆจุดในเส้นสีเหลืองนี้เนี่ย มีค่าความเสี่ยง ของแผ่นดินไหวเนี่ยใกล้เคียงกันหมด นะครับสมมุติว่า return period DBE สมมติ 475 ปีนะครับคร่าวๆก็กลายเป็นว่าทุกจุดในสเปกตรัมเนี่ยก็คือ 475 ปีโดยประมาณหมดหรือถ้าเป็น MCE นะครับ ก็คือทุกๆจุด2เส้นสีม่วงได้ก็เกือบๆ 2,500 ปีคร่าวๆหมดนะครับนี่คือความหมายของ uniform นะครับก็คือทุกๆจุดเนี่ย เกิด มีความเสี่ยงใกล้เคียงกันหมดนะครับ แต่ conditional mean spectrum เนี่ยไม่ใช่ conditional mean เนี่ย เราจะสนใจเฉพาะคาบของ structure เราสมมติ structure เรามีคาบที่ มีผลกับแผ่นดินไหว say ว่าสัก3โหมดแรกยกตัวอย่างนะครับ เราก็เอา3โหมดแรกนั้นน่ะ ให้มันอยู่ตรงกับจุดที่ดีไซน์แค่นั้นแล้วจุดอื่นนอกเหนือจาก นอกเหนือจาก คาบโหมดที่เราสนใจสมมติคาบของโหมด1โหมด2โหมด3เนี่ยนอกจากนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาแตะ เส้น maximum ละนะครับอันนั้นคือความหมายของ conditional mean spectrum ครับมันก็จะมีบางจุด conditional mean spectrum เนี่ยมันต่ำกว่าของสีแดงก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะสีแดงมันคำนวณ conservative กว่านะมันเป็น uniform spectrum ในขณะที่สีม่วงเป็น conditional mean แต่อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าบางจุดสีม่วงก็สูงกว่าสีแดงเพราะว่าก็แง่ละเพราะว่าสีแดงเนี่ยมันเป็นการคำนวณแท้ที่จริงอะมันวิเคราะห์มาจากโครงสร้าง elastic แหละแต่ใส่ assumption นู่นนี่นั่นเข้าไปนั่นเองนะแต่ที่สีม่วงเนี่ย shear wall yield ตรงไหน crack ตรงไหนหรือ crack แต่ไม่ yield หรือ yield มาก yield น้อยเนี่ยอันนี้วิธีสีม่วงนี่รู้หมด นะครับอย่างนี้ก็จะเห็นว่าสีม่วงที่โด่งออกมาเป็นเพราะโหมดผลจากโหมด2นะดังจะสังเกตได้จากรูปขวามือ bending moment นะครับ bending moment จากสีม่วงเนี่ย จะมีการป่องตรงกลางตึกสูงกว่าแรงลมจะสังเกตว่ากลางตึกเนี่ยสูงกว่าแรงลมแต่ตรงโคนตึกเนี่ยแผ่นดินไหวแพ้แรงลม นะกลางตึกเนี่ยแผ่นดินไหวชนะแรงลมซึ่ง บางตึกที่ใส่ minimum steel ไว้กลางตึกเนี่ยมีโอกาส ที่เหล็กเสริมกลางตึกจะยิวได้บ้างนะ ยิวได้บ้างแต่ก็ถ้าแผ่นดินไหวมันไม่แรงมากก็ยิวไม่มากนะในที่ข้างล่างเนี่ยแผ่นดินไหวน้อยกว่าแรงลมเนี่ยไม่มีทางเห็นยิวได้เลยนะหมดสิทธิ์เลยไม่มีทาง นะครับ ก็กลับมา ที่หัวข้อของวันนี้ก็คืออ้าวแล้วเราจะ limit สีเขียวเนี่ย ให้เป็นฟิวส์ได้ไหมแล้วก็ถ้าแผ่นดินไหวมันแรงกว่านี้ ก็ไม่ต้องให้มันไปที่สีแดงหรือไม่ต้องให้มันไปที่สีม่วงให้มันจบที่ สีเขียวได้ไหมให้มันเป็นฟิวส์ คำตอบคือ ไม่ค่อยได้เพราะว่าอย่าลืมว่า กลับมาที่รูปนี้ การที่จะเป็นฟิวส์ได้จุดนั้นน่ะโมเมนต์ที่สอดคล้องกับ แรงเฉือนที่จุดนั้นที่ต้องการให้เราเป็นฟิวส์มันต้องเกิด inelastic ได้ นั่นคือเงื่อนไขของการของฟิวส์ แต่ถ้าเราดูตรงนี้อย่างโคนตึกเนี่ย สีเขียวมันถูกออกแบบให้รับแรงลมสูงกว่าโมเมนต์จากแผ่นดินไหวเพราะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่โครงสร้าง มันจะยิว ในท่อนล่างตามรูปนี้นะครับอาจจะมีโอกาสยิวได้กลางตึกนะแต่ตึกนี้จริงๆถ้าจะดูให้ดูง่ายต้องดู strain ในเหล็กเสริมมาแต่ผมไม่ได้เอาผลมาให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะกลัวจะงงไปกันใหญ่แต่เอาเป็นว่า ถ้าจะยิวได้ก็ยิวได้แถวๆนี้นะแต่มัน degree yield มันไม่ได้เยอะ นะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเมื่อ majority ของตึกมันเป็น elastic นะมัน crack แต่มันเหล็กมันไม่ได้ยิวอาจจะยิวเยอะอย่างมากอาจจะกลางตึกถ้าเราใส่เหล็กไว้น้อย นะครับ minimum steel นะส่วนใหญ่จะใส่กัน minimum steel นะครับเพราะฉะนั้น majority เนื่องจาก majority ของตึกเนี่ย แผ่นดินไหวมันไม่ สามารถที่จะ เขย่าให้ เกิด inelastic เยอะๆได้อะเพราะจากรูปนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอย่างโคนตึกเนี่ย <laughs> ไม่มีทางเกิด inelastic ได้เลย เพราะฉะนั้น โอกาสที่สีเขียวที่จะเป็น Fuse เนี่ยได้เนี่ยมันยาก นะครับมันยากนั้น แนวโน้มมันจะเป็นคล้ายๆเส้นสีม่วงซะมากกว่า นะครับสำหรับแรงเฉือนที่จะเกิดเมื่อโดนแผ่นดินไหวแรงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเอารูปนี้มาให้ดูเนี่ยเพื่อให้สังเกตว่า โอเค การวิเคราะห์สีม่วงเนี่ยมันยุ่งยากนะมันเป็น non-linear response history แต่ให้เราสังเกตสีแดงเนี่ยเป็นวิธีที่คำนวณค่อนข้างง่าย นะครับ จะสังเกตว่าสีแดงมันก็ค่อนข้างมี agreement ระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับสีม่วงนะครับ นะฮะคือก็ยังคล้ายๆว่าสีแดงยังค่อนข้างให้แรงที่มีสมเหตุสมผลมากกว่าเมื่อเทียบกับสีเหลือง นะฮะสีเหลืองนี่ให้แรงเฉือนที่เรียกได้ว่า ตัวสีเหลืองเนี่ย กับสิ่งที่ควรจะเป็นคือสีม่วงเนี่ย คนละเรื่องเลยนะคนละเรื่อง คนละเรื่องเลยนะครับ สีเหลืองคือคำนวณด้วยวิธีแรงสถิตเทียบเท่าหรือ response spectrum แบบปกติที่ไม่ได้ modify นะแล้วครั้นเราจะเอาโอเคสีเขียว แรงเฉือนจากแรงลมเอามาเป็น Fuse ก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะเป็น Fuse ได้มันต้องเกิด inelastic แต่เรา ดูความเป็นจริงแหละมันเป็นไปได้ยากนะเกิด inelastic ได้แค่อาจจะกลางตึก อย่างรูปนี้อาจจะกลางตึกนิดหน่อยนะมันไม่เพียงพอที่จะ limit ทุกจากสีม่วงให้มาเขียวได้ทั้งหมดนะมันจะต้องมีส่วนที่บานออกไปเกินสีเขียวได้เยอะเนี่ยนี่ถ้าสังเกตเนี่ยนะโดยเฉพาะโคนตึกเนี่ย โคนตึกเนี่ยมัน elastic อยู่แล้ว เพราะว่าสีม่วงมันอยู่ ต่ำกว่าสีเขียว เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น elastic ก็หมายความว่าแถวๆโคนตึกเนี่ยมาแน่สีเส้นสีม่วงเฉียงเฉือนเนี่ยมาแน่ นะครับ ถ้าแผ่นดินไหวมันแรงขนาดนั้นจริงนะฮะ คือถ้าแผ่นดินไหวมันแรง ขนาด สุดเส้นนี้จริงนะครับ นะก็วันนี้ก็หลักๆ วันนี้ก็คงอยากจะสื่อ แค่นี้แหละนะฮะว่าถ้าเราไปคิดว่าจะเอาแรง ลม <laughs> เพราะว่าวันที่ 28เนี่ยตึกอยู่ได้ด้วยแรงลมนี่แรงเฉือนนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราบอกว่าโอเคถ้างั้นถ้ามีแผ่นดินไหวแรงกว่านี้ก็ให้แรงเฉือนแรงลมนี่แหละมันหยุดยั้งแล้วแรงเกินกว่านี้ก็ให้ Fuse แล้วก็เกิด inelastic ไปก็ให้พิจารณาอย่างที่ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่จะเกิด Fuse นะ โอกาสยากที่จะหยุดแรงเฉือนมันจะหยุดแค่สีเขียว ถ้าแผ่นดินไหวมันมาแรงมากนะมันจะไปทางสีม่วงซะมากกว่า นะครับ